นางเนตรนภา สุทธิธรรมดำรง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2560 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเป็นลูกค่างห้าสีจำนวนหนึ่งตัวเพศเมีย เกิดจากพ่อกินเจ วัย 7 ปี และแม่หงอกวัย 8 ปี ซึ่งเป็นค่างห้าสีที่ได้รับแลกเปลี่ยนกับกวางผา ระหว่างสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี กับองค์การสวนสัตว์ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านการดูแลเพาะเลี้ยงสัตว์หายาก และขยายพันธุ์ของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้เป็นอย่างดี โดยในขณะนี้ลูกค่างห้าสีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และได้รับการเลี้ยงดูแบบธรรมชาติจากแม่หงอก อยู่ในส่วนจัดแสดงค่างห้าสี ทางออกโซนจากัวร์เทล ค่างห้าสีได้ชื่อว่าเป็นค่างที่มีความสวยที่สุดในโลก และเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีสีสันต่างๆ ห้าสีตามชื่อตัว และหัวมีสีเทา แต่ตรงหน้าผากมีสีดำออกแดง หนวดเคราสีขาว หางและก้นสีขาว ผิวหน้าสีเหลือง หน้าแข้งสีแดง มีความยาวลำตัวและหางรวมกัน 53-63 เซนติเมตร ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียราวสองเท่า และมีขนฟูที่เอวทั้งสองข้าง การสืบพันธุ์ไม่แน่นอน ตั้งท้องประมาณ 196 วัน หรือ 7 เดือนครึ่ง ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว โดยลูกค่างจะมีสีทอง อยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ราว 4-5 ตัว พบในพรมแดนระหว่างประเทศลาวและเวียดนาม อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นลึกและป่าที่ราบสูง ที่มีความสูง 200 ถึง 1,400 เมตร จากระดับน้ำทะเล อาหารหลักได้แก่ ดอกไม้ ยอดอ่อนของใบไม้ แมลง รวมทั้งผลไม้บางชนิด และปัจจุบันเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีสมาชิกค่างห้าสีทั้งหมดเจ็ดตัว ทั้งนี้ผู้ที่สนใจชมความน่ารักของสมาชิกใหม่ตัวน้อย ลูกค่างห้าสี สามารถเข้าชมได้ที่ส่วนแสดงค่างห้าสี ทางออกส่วนแสดงสวนสัตว์จากัวร์เทล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 053999000